สวัสดีครับพี่น้องผมหนุ่มไทบ้านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง หาอยากหากินคือเก่าครับมาให้มานา มื้อนี้มีเมนูซุปเปอร์ตีนไก่เนาะมื้อนี้เนาะนี่พี่น้อง
ขนาดอยู่มือขนาดซุปเปอร์ตีนไก่
ซุปเปอร์ตีนไก่ครับ
อืม
น้ำกินมันก็
เปลี่ยนเมนูใหม่
อืม น้ำจิ้ม
ลาดนะครับ ตามลาดเอานะพี่น้อง
เออตามละลาดเอา
ครับแบบคล้ายๆซีฟู้ดนะครับ นะครับเนาะพี่น้อง
โอ้
กินน้ำกันครับซุปเปอร์ตีนไก่ครับพี่น้องมา
อืม
นี่ครับผักกะ มูลผ้า
อืมผักไหม
ผักไหมครับหมักทั่ว
เออตัว
นี่แหละครับมาพี่น้องมา จัดครับบัดนี้
อืม
อ่ะ
มาที่ไหน
อ่ะลงมืออืม
อ่ะลุยเลย
อืม
โอ้ยขาดกันพี่น้อง
อืมโอ้
นี่ครับ
ขนาดเลยเนาะ
ฮะ
เอา เดี๋ยวดีแล้วจะกินแซ่บ
อืม
อืม
ไปเลยครับเด้อ
ทำยังไงน้ำกันเด้อทำยังไงเด้อผม
อืม
อืมอืม
อืมก่อนนี้เนาะ
อืม
อืมดีนะ
น้ำจิ้มดีเนาะน้ำจิ้มเนาะ
อืม
รสถึงสมมันหวาน อืม
อืม นี่เนาะ
อืม
มันสตอครับ
เอาต่อกันนี่
อยู่บ้านเฮาอาจจะแพงแน่ครับสตอ
เออมันไก่เนาะ
มันไก่ อืม เป็นไง
อืมแซ่บ
อืมลองมันเนาะ
อืม
ฝากเนาะ
บวงมาสดน้ำไป อืมเอาบวงมันนั่นเลย บวงมาสดน้ำไป มันยังถึงขนาด ครับระเบิดตีนไก่ตีนใหญ่ๆครับพี่น้อง อืม อืมเข้ากันขนาดนี้
อืมเมื่อแล้วพักอะไร
ก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะสมอง อืม ขาบวงครับพี่น้องขาบวงอยู่ครับ อืม สูตรนี้ก็ขอท่าอยู่เลย
เนาะ
อืม โอ้ให้กินมึงเด้อพี่น้องเด้อ ขอท่าอยู่ครับ อืม
ว้าวเห็นขัดชัดเจนดีขนาดเนาะ
โอ้ดีครับเลย ฮะบวงมากเลยนะครับ สดเอาเลย นี่
รสสตอ
นี่พี่น้อง หมากสตอครับ อืม โอ้ถึงขนาด ถึงขนาดขนาดเลย อืม
รสชาติดีเนาะ
อืมกระดูกอ่อนดีเว้ย
กลมกล่อมเนาะ
ยำมากระดูกพี่น้องเอ้ย
ดูอ่อนดูอ่อนดูอ่อน
อยู่ร้อนดิ
มันละลายในปาก
อืม อืม
นะ เบิ่งดูผักเนี่ย เอา คุยบักสตอบังกันนะ อืม เลิศ โอ้ดีดี ฮะหมดไปครับ หมดลงไป
อุ้ยหัวผักไหมนะเพิ่นดู
นั่นแหละสตอบัตรเป็นสตออะไรบัตร
อืมขายดีเนาะ
อืมต่อ
นี่นะครับพี่น้องเด้อ
เครื่องโลเจ็ดสิบบาทจะต่อกันแล้ว
ต้องไหม โอ้ แพงเนาะแพงแพงเนาะ
ของนำของนำเขา
อืม
อืม
เนี่ยนะ
มามา
เข้าไปเข้าไป เข้าไปที่บาท
เนี่ย
เครื่อง
โอ้
ให้เขาหรอวะ
บัว
ไม่ได้ไปหาเขา
เครื่องนี้หันนะบัวนั้นมา
มา
อืม
ทำมา
ซุปเปอร์
เจ้าดู
บัวบัว ชิมมันนึงเพราะมันจะเกี่ยม คู่กับกล่องเนาะ
เป็นยัง รสชาติกลมกล่อม
อืม
ย่ำบ่
แต่ขายย่ำ
มาย่ำมามา
แล้วมันกินนี่มันจะขาดิ
ใหญ่ล่าง
ยิบโลด
เดี๋ยวรถ
บ่ไปยังยิบโลด
เขากล่องมันเลยนะ
ยิบโลด อืม
สี่สิบบาท หมูแบด
อืม
เขาเก้าบ่
แจน
นี่เต็มหมดมา
ขายของเก่าไป
ขายหมูแบด
เขาไม่ซื้อขวดบ่
โอ้ดีครับพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ ซุปเปอร์ตีนไก่ <laughs> ดีครับพี่น้องนะสูตรนี้บ่ได้เฮ็ดจักเทื่ออ่ะจัดการ
ขายของห่างก็ได้ค่าเดินทาง
นะเห็นแล้วพี่น้องนี่ก็เบิดคือเก่าแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ตำซุปเปอร์ตีนไก่ครับ ครับใส่น้ำปลาแดกแต่ว่าเป็นซีฟู้ดนะครับแต่ว่าใส่น้ำปลาแดกนะครับรสชาติก็ แซ่บอีกแบบเนาะ
สูตรใหม่
อ่าสูตรใหม่ครับเก็ดกินเด้อพี่น้องเนาะลองเบิ่งแซ่บครับสูตรนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็ ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะป้าพี่ละน้องไปครับสวัสดีครับ
ครับ